ติดโควิดค่ะ ของฝากจากฮ่องกง <laughs> พอไม่สบายนะคะ ก็เลยนึกถึงคำตรัสของพระพุทธเจ้าที่ว่าการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ เอ่อ จริงๆ ถ้าจะแปลจริงๆ แล้วต้องบอกว่าการไม่มีโรคเป็นการได้อันประเสริฐนะคะ ลาภะหรือว่าลาภแปลว่าการได้ ทีนี้ส่วนใหญ่แล้วเราจะมองว่าหมายถึงโรคภัยไข้เจ็บ แต่ในความหมายที่แท้จริงน่ะ โรคในที่นี้หมายถึงโรคทางใจหรือก็คือตัณหานั่นเองค่ะ คือถ้าเราดูตามสายปฏิจจสมุปบาทนะคะ ต้นเหตุของความทุกข์ทั้งหมดในโลกเลยเนี่ยก็คืออวิชชา อวิชชาเป็นปัจจัยก็ก่อให้เกิดสิ่งต่างๆเนี่ยนะคะ ตามมาเป็นพรวนเลยค่ะ จนกระทั่งไปจบที่ทุกโทมนัสอุปายาสะ ทุกข์ทั้งหลายก็เลยเกิดขึ้นพร้อม ส่วนการดับนะคะ เราสามารถดับได้สองที่ คือดับได้จากตัณหาหรือดับที่อวิชชา แต่โดยส่วนใหญ่แล้วด้วยปัญญาของเราๆเนี่ยโอกาสที่จะสาวไปถึงอวิชชาเนี่ยค่อนข้างยาก ก็เลยมักจะดับตรงที่ตัณหาจะง่ายกว่าก็คือปฏิจจสมุปบาทเนี่ยเราสามารถสาวไปดับที่ต้นสายก็คืออวิชชาความไม่รู้นะคะ หรือจะดับที่กลางสายคือตัณหาก็ได้ ตัณหาเนี่ยเป็นต้นเหตุของทุกข์ทั้งมวลเลย ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าถ้าเราอยากได้อะไรนะคะ แล้วเกิดถ้าไม่ได้อย่างใจก็เกิดกิเลสประเภทโทสะตามมา โทสะน้อยๆก็อย่างเช่นหงุดหงิดรำคาญ โทสะที่ใหญ่ขึ้นมาก็คือโกรธ พอโกรธแล้วก็ผูกโกรธได้ด้วยนะคะ ก็คือพอนึกถึงเหตุการณ์นั้นทีไรนะคะ ก็โกรธขึ้นมาใหม่ อันนี้ก็คือการที่เรียกว่าผูกโกรธ ดังนั้นมันก็ไม่จบได้ง่ายๆ ใช่ไหมคะ หรือว่าอยากได้อะไรแล้วได้อย่างใจ ทีนี้ธรรมชาติของตัณหาน่ะ เขาจะเป็นลักษณะที่ว่าพอได้แล้วนี่นะคะ ก็จะพึงพอใจเสพความพอใจนั้นนะคะ อยู่ระยะหนึ่ง จากนั้นก็จะชาชิน เสร็จแล้วก็จะเบื่อ พอเบื่อนะคะ ก็จะเกิดอาการที่เรียกว่าอยากได้อย่างเดิมอะค่ะ แต่อยากได้ในปริมาณที่มากขึ้นทีนี้พอไม่ได้ก็ทุกข์สิคะ แต่ถ้าได้ก็โอเคก็สุขใจไปเรื่อยๆนะคะ ก็อยากได้ในปริมาณที่เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ กับอีกอย่างนึงก็คือเบื่อของเก่า แต่ว่าอยากได้ของใหม่มา ซึ่งก็ทำให้เราต้องไปขวนขวายหาของใหม่มาเสพ อันนี้ค่ะคือธรรมชาติของเขาคือถ้าไม่ได้ก็เกิดกิเลสประเภทโทสะตามมา ถ้าได้กิเลสประเภทราคะก็งอกงาม ส่วนการดับตัณหานะคะ เราก็ต้องพยายามเข้าใจถึงธรรมชาติของเขาก่อน และจากนั้นก็พิจารณาถึงโทษของเขาว่าถ้าเราปล่อยไปตามธรรมชาติของเขาเนี่ย กิเลสทั้งสองประเภทนะคะ จะพาเราไปถึงอะไรบ้าง และเมื่อกิเลสทั้งสองประเภทนี้ครอบงำจิตใจนะคะ แน่นอนค่ะ กิเลสประเภทโมหะน่ะมาด้วยอยู่แล้ว คือโมหะนะเขาจะมาพร้อมกับราคะ แล้วก็โทสะอยู่แล้วค่ะ คือถ้าไม่มีโมหะนะคะ หรือความไม่รู้เนี่ย ราคะหรือโทสะไม่เกิดหรอก ซึ่งโมหะก็คืออวิชชานั่นเองค่ะ ก็ดังที่ในสายปฏิจจสมุปบาทนะคะ ว่าอวิชชาเนี่ยเป็นปัจจัยให้เกิดทุกอย่างเลย เมื่อรู้ธรรมชาติของตัณหาแล้ว รู้ถึงโทษของการที่เราปล่อยไหลไปตามตัณหาแล้ว ว่าจะเกิดอะไรต่ออะไรตามมาบ้างนะคะ ซึ่งมันก็ไม่ดีทั้งสองทาง ก็พยายามที่จะควบคุมธรรมชาตินั้น หรือหาทางออกจากธรรมชาตินั้น แต่ตัณหานะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะมีโทษที่จะนำให้เราไปสู่ทุกข์ได้นะคะ ถ้าเราเข้าใจธรรมชาติของเขา แล้วพยายามที่จะไม่ไหลไปตามธรรมชาติของเขา ตัณหาก็กลับเป็นสิ่งที่ทำให้เราอยู่ในโลกได้ อย่างเช่น เราอยากที่จะมีความมั่นคงในทางการเงิน เราก็เลยขวนขวายประกอบอาชีพในทางสุจริต หรือเราอยากจะมีความก้าวหน้าในอาชีพ เราก็เลยขวนขวายในการที่จะพัฒนาตัวเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็อย่างที่เรียนค่ะ เราต้องรู้ธรรมชาติของเขาก่อนว่าเขาเป็นยังไง เพื่อที่ว่าเราจะได้ใช้ธรรมชาติของเขา โดยที่ทำให้เขาสร้างทุกข์ให้เราเนี่ยค่ะ น้อยที่สุด ก็เรายังต้องอยู่ในโลกอยู่นี่คะหรือถ้าเราอยากจะพ้นโลก ก็ยังต้องอาศัยตัณหาอีกเหมือนกันค่ะ อย่างที่พระอานนท์อธิบายว่าอาศัยตัณหาละตัณหา ก็คืออาศัยตัณหาในการที่อยากจะทำในสิ่งที่เป็นกุศล เพื่อมาทดแทนตัณหาที่อยากจะทำในสิ่งที่เป็นอกุศลนั่นเอง